ทีนี้ลองมาดูเรื่องของว่าแล้วด่านไหนที่ผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ ไทยเนี่ยนิยมนำผ่านแดนนั้นเข้ามาที่ทางเพื่อส่งข้ามแดนไปยังจีนเนี่ยมากที่สุด เราก็พบว่าจริงๆสินค้า ในสินค้าทั่วไปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามกราถึงมีนาคมเนี่ยฮะ ด่านมุกดาหารเนี่ยจะเป็นด่านส่งออกสินค้าผ่านแดนไปยังจีนเนี่ยมากที่สุดครับโดยมีมูลค่าประมาณเกือบ 40,000 ล้านบาทนะฮะก็แบ่งเป็นการส่งออกสัก 6,000 ล้านแล้วก็นำเข้าสักประมาณ 30,000 ล้านรองลงมาเป็นด่านนครพนมแล้วก็ด่านเชียงของอันนี้ผมพูดในตัวสินค้าทั่วไปก่อน แต่คราวนี้เราลองมาเจาะดูในสินค้าที่เฉพาะผลไม้ล่ะที่ส่งออกที่ผู้ประกอบการนิยมส่งออกผ่านแดนไปยังประเทศจีนเราพบว่าที่ด่านนครพนมตั้งแต่มกราถึงเมษายนเนี่ยฮะเป็นด่านหลักที่ใช้ในการขนส่งผลไม้ไปยัง ผ่านแดนไปยังประเทศจีนโดยมีมูลค่าเนี่ยรวมกว่า 13,000 ล้านบาทนะฮะ ก็เติบโตไม่น้อยครับ 190% แล้วก็ด่านที่รองลงมาที่ใช้ในการผ่านแดนไปจีนเนี่ยก็เป็นด่านเชียงของนะครับซึ่งก็มีมูลค่าประมาณ 4,000 กว่าล้านก็เติบโต 50 50% นะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเติบโตทุกด่านแต่ในส่วนตอนขณะนี้เนี่ยบึงกาฬเนื่องจากมีมาตรการโควิดของเราอยู่และสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยตรงนี้เลยยังจะไม่มียอดการส่งออกผลไม้ผ่านด่านบึงกาฬนะฮะแต่ในส่วนของมุกดาหารเนี่ยซึ่งเป็นด่านขนส่งผ่านแดนหลักที่ไปจีนเนี่ยตัวผลไม้เนี่ยยังไม่ได้อยู่ใน 20 อันดับแรกของด่านนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ท้ายๆแต่ว่าเพราะฉะนั้นด่านหลักๆก็เราก็สามารถ assume ได้ว่าตัวนครพนมกับเชียงขวางเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เป็นด่านขนส่งผลไม้ไปจีนด่านหลักๆนะครับที่จะขนส่งไปผ่านเวียดนาม ไปน้ำพาวไปจอหล่อของเวียดนามต่อไปเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการขนส่ง ผ่านด่านคร่าวๆในของสปป.ลาวครับผอ.ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผอ.กวินผอ.กวินก็แจ้งเรามาว่าปัจจุบัน มีนักลงทุนจากจีน เวียดนามนะครับเริ่มเข้าไป ทำธุรกิจทำการเกษตรที่ประเทศลาวแล้วเพราะประเทศลาวเนี่ยเขาเปิดให้ต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจประเภทนี้ได้นะครับยังไงก็เป็นโอกาสของผู้ประกอบการไทยเหมือนกันเพราะว่าภายใต้ ความตกลง AFTA เนี่ยเรามีความตกลงอันหนึ่งเรียกว่า ACIA นะครับก็คือเป็นการลงทุนระหว่างอาเซียนด้วยกันท่านจะได้สิทธิพิเศษนะครับแล้วได้การคุ้มครองด้านการลงทุนด้วยนะครับถ้าประเทศลาวเขาอนุญาตให้เราไปทำ ธุรกิจเกษตรก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ เราจะไปแสวงหาโอกาสนะครับประเด็นที่2ที่ท่านผอ.กวินพูดถึงก็คือเรื่องของด่านว่าปัจจุบัน มีด่านมุกดาหารกับด่านเชียงของนะครับที่เป็นด่านที่นิยมในการส่งผลไม้เข้าสู่ประเทศจีนนะครับ